ดีเจภูมิสร้างตำนานตกปลายักษ์ขนาด 80 กิโลไม่วายเจอทัวร์ลง ดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่าได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่ตกปลาทูน่ายักษ์น้ำหนัก 80 กิโลกรัม พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ตัวนี้อาจจะเป็นสถิติใหม่ของปลาทูน่า yellowfin ที่เคยตกขึ้นมาจากท้องทะเลไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักตัวน้องอย่างเป็นทางการ กำลังส่งไปชั่งที่กทม.แต่คาดว่าน่าจะมี 70-80 กิโลกรัม ช่วยกันอัดอยู่ 3 คนใช้เวลาเป็นชั่วโมง เมื่อ 2-3 ที่แล้วชาวประมงท่านหนึ่งขอให้พี่ช่วยลงทุนซื้อเรือตกปลาใหญ่ให้ลำหนึ่ง เรื่องราวมีอยู่ว่าแกไปเจอหมายลับไกลมากจากฝั่งโดยบังเอิญ หมายนี้ไกลจนไม่ปลอดภัยที่จะเอาเรือทั่วไปออกไปตก แต่สิ่งที่แกบอกไว้ตอนนั้นก็คือ ที่นั่นมันเต็มไปด้วยฝูงปลาทูน่าขนาดยักษ์แบบที่พวกเราไม่เคยเห็นกันมาก่อน มันเหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปตกปลาในยุคจูราสสิก ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดไซส์มหึมา กอเทปไป3 ปี วันนี้เราหาทางมาถึงหมายลับนี้ได้แล้ว แล้วขอ confirm ว่าตำนานเรื่องเล่าทั้งหมดนั่นเป็นเรื่องจริง